I don't wanna know, no, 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 who's taking you home, home, home.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ไมค์ครับขาสั่นเดอะซีรีส์ครับผม
เจวันนี้นะครับเราจะมาต้อนรับปีใหม่โดยการทำอะไรครับของที่คุณชอบเลย
ผมชอบกินแซลมอนครับผม
ใช่ชอบกินแซลมอนเราก็จะมาต้อนรับปีใหม่ด้วยฟาร์มแซลมอนของเรา
โอ้ฟาร์มแซลมอนเลยเหรออยากกินมากเลยปลาเนื้อสีชมพูอื
ใจ จัดไปครับต้องเอาใจไอกีสักหน่อย
ปลาเนื้อส้ม <laughs> แล้วเราจะจับแซลมอนได้ยังไงฮะ
เราจะต้องทำสวิงอีกแล้ว
ซัมสวิง
เพิ่งจะเล่นเกมไอ้ตกปลามาเอ้ยเกมอะไรอยู่บนแพ
<laughs> อ๋อเกมลาฟอะไรอย่าง
ผมเรียกที่ดักของว่าสวิง
<laughs> สวิง
<laughs> โคตรแย่ มันคือแหหรือเปล่า
มันคือแห่ใจแห่นั้นไม่ได้ไปจับปลานะไปแบบเก็บขยะ
ใช่แต่แหนี้เอาไว้จับปลาครับผมเราต้องทำแหขึ้นมาหรือสวิงที่ผมเรียกกันเองนะครับผม
แห่สวิงทำยังไงฮะ
ทำขึ้นมาเลยโดยการเราจะต้องไป fighting กับน้องหลามนะครับอีกแล้ว
โอ้นี่คือแบบฆ่าฉลามแค้นใช่ไหมต้องมาฆ่าในเกมนี้ต่อ
ใช่ คือแบบมันชอบมากัดแพผมแล้วก็จิ้ม3ทีแล้วก็วิ่งหนีไป
<laughs> แล้วมันก็จะหายไป
ใช่
เหมือนฉลามที่แทะไม้
แต่มันตายได้ตายได้แต่ก็ไม่สะใจไงต้องมาฆ่าที่นี่ใหม่
อ่าได้ฮะเดี๋ยวมาจัดให้มาเราต้องเอาอะไรบ้างเรือ
เราจะต้องเอาเรือ
มาฮะเดี๋ยวผมจัดการให้เรือเนี่ย
ออกไป สร้างเรือเลยนะฮะ
จัดไปครับ
ผมจะไปรออยู่ที่ท่าน้ำ
รอทุกวันหรือเปล่า
ใช่จะรออยู่ทุกวันนะครับ
ได้ครับจะปล่อยให้รอสัก3 อาทิตย์
เฮ้ยทำไมทำงั้นนะ
<laughs> อ้าวก็รอที่ท่าน้ำถ้าเกิดไม่รอก็ไม่ใช่
ธรรมดาเขาก็
การรอ
ให้ผมรออย่างเดียวแหละคนเนี้ย
<laughs> มาเอาเรือไป นำไปเลย
มาปั๊บ บืนทางไหนมาเนี่ยบอกให้นำ
เอา
ไม่รู้แหละพายเรือมั่วครับจังหวะนี้
<laughs>
แม
แมนแมน
นโอ้ยพายแบบนี้มึนมากครับต้องพายแบบ F5 ใช่ปลาโคเฮ้ยเมาวันนี้เมา
อุ้ยนี่ปลาก็เยอะแล้วเนี่ย <laughs> ปลาคอด อุ้ยเมาเมาวิและคูณ
อุ้ย และคุณน้ำ
และคูณทะเลฮะนี่คือซากของความหนาวเย็นที่ค้างอยู่จากคราวที่แล้ว
ใช่หลังจากที่เราฉลองกันวันคริสต์มาสแล้วนะครับเราก็ได้ไล่ทุกคนออกไปจากพื้นที่ของเรา
<laughs>
<laughs>
ไล่ออกไล่ออกนี่เป็นที่ของเรา
ไล่ออก บอกแล้วบอกว่าฉลองพอแล้วล่ะอ่ะกินของฟรีก็รีบกลับบ้านไป
<laughs>
<laughs> คนดุดัน
มาจากแดนไกล
นะครับ ใช่โหกว่าจะ import เข้ามาได้นะพูดเหมือนเป็นสินค้า
<laughs>
ต้องแบบใช้เวลานัดราวๆ30 ล้านปีนะครับพี่ฝ้ายกว่าจะโผล่มาได้ครั้งหนึ่ง
ใช่ฮะเป็นของหายาก
ใช่ต้องลำบากออกเรือไปเหมือนฉลามนี่แหละครับ
<laughs>
นั่นไง
ไหน
เนี่ย
นี่ฉลามหรือโลมา
นี่ไง
วีมาแล้ว
นี่ไงฆ่ามันเร็วเร็ว
วีมา เดี๋ยวให้ผมฆ่าสัตว์ข้ามปีเลยเหรอมาฮะฉลามอ่ะ
นี่ไง ฆ่าบนเรือก็ได้
ฉลาม นี่ครับได้อะไรมาได้
นี่ไงฟันสองอันตรงนั้น
ชาร์กพี ได้เคี่ยวฉลามมาได้มาแล้ว
นั่นแหละฟันบนนั้นบนนั้น
มีการระวังมาแล้วอุ้ย
อุ้ย ไม่เป็นไรฆ่าบนเรือได้หรือเปล่า
ฆ่าบนเรือฆ่าบนเรือมา
ฆ่าบนเรืออยู่บนเรือได้อะไรเนี่ยมาตอดเรือ
เฮ้ยพี่กันข้างหลัง
มาตอดเรือเหรอมาตอดเรือเหรอ
เป็นไงฮะ ฉลามพวกนี้มันชอบแทะไม้ใช่ไหม
ชอบแทะไม้ชอบตอดเรือตายไปซะ
นี่ฮะได้เคี้ยวมาเพียบเลย
ตายไปซะตายไปซะโธ่
วิ ติดพิษติดพิษปลากระเบนปลากระเบนปลากระเบนเป็นสัตว์อันตรายนะฮะ
เอ้ย ระวังนะครับ เป็นสัตว์ติดพิษ
เป็นสัตว์ที่เคยทำ
นี่แน่นี่แน่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
นักท่องเที่ยว นักผจญภัยเสียชีวิตมาแล้ว
ใช่อย่ามายุ่งบอกแล้วอย่ามายุ่ง
อย่ามายุ่ง
ไงจะขึ้นเรือเหรอ
ออกไปวิฉลามลอยได้มา
เกิดเป็นหลามขึ้นเรือไม่ได้หรอกแก
ตีตี มาฮะลงไปฆ่ามันดีกว่ามามองหน้าฮะ
เอาว่ะดุว่ะดุว่ะเอาว่ะ
มองหน้ามองหน้า
ดุดัน
อุ้ยฉลามเหลืออีกเพียบเลยฉันเอ้ยรอด้วย
ไปแล้วดีกว่า ไปแล้วดีกว่ากลับบ้านดีกว่า
อย่าทิ้งผมไว้ตรงนี้ผมหาทางกลับบ้านไม่ถูก
<laughs>
<laughs> เขาจะทิ้งผมอ่ะ
ทิ้งทำไมไม่เคยทิ้งอยู่แล้วไป
จริงเหรอ
กลับบ้านดีกว่าจริงนี่เขาทิ้งผมไปเที่ยวไง
9 อันพอแล้วเหรอ
ฮะ
ทิ้งอะไรเขาแอบไปกิน MK ไม่ใช่ไหม
โอเคโอเคโอเคแล้วก็มีคนสะดวกไงเขาสั่งกินบ้านอ้าวทางไหนไม่ได้ใช่ไหมแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้กลับไปกลับไป เนี่ย
เขาสั่งมากินบ้านได้ไงบ้านอยู่ในกรุงเทพอีฉา
อยู่ขวาขวาขวาเอาก็ต้องโทรสั่งไงเพราะว่าแบบบ้านผมแบบไกลทุกสิ่งทุกอย่าง
เขาเป็นญาติกับเจ้าของ MK ถูกไหม
ใช่ก็โทรมันมีสั่งไปในเว็บได้พี่กันก็ลองสั่งดูดิ
ถ้าเขาจะมาส่งนี่ผมต้องสั่งสัก10,000ครับแล้วก็กินสัก3 เดือน
<laughs> เขาคงมาแน่นอนวิฝนตกเลย
ฝนตกเลยทำไงดี
ทำไงดีฮะกลับบ้านกันเถอะ
ตอนนี้เราได้ฟันฉลามมาแล้วเราต้องเอามาใช้งานกับสติงครับผมเพื่อให้มันกลายเป็น
สติง กลายเป็นอะไร
จีสติง
จีสติงพี่กันใส่ใช่ไหม
ไม่อะใส่ทำไมจีสติงไม่ใส่ดีกว่า
<laughs> เอานึกว่าชอบ
<laughs> ถ้าใส่จีสติงไม่ใส่ดีกว่า
แบบ <laughs> ไม่ใส่ดีกว่าใช่ไหมมันก็ไม่เซ็กซี่อะเดี๋ยว
โล่งดี
อดเซอร์ไพรส์เลย
นะ <laughs> น่าเกลียดว่ะ
<laughs>
นึกถึงแล้วขนลุก นะครับ
เอาฉลามฟันฉลามไปทำไงฮะ
ฟันฉลามมา ง่ายๆเลยนะครับสำหรับฟันฉลามนะครับเราก็เพียงแค่ไหนอะสติงผมไม่มีอะ
อยู่ข้างบนไงสติง10 อัน
เฮ้ยพอไหมเนี่ย
ขอเปล่า
มีแค่10 อันเองเหรอ
เอ้ยข้างล่างมีผมจำได้นี่ไงตรงนี้มีอีก 2 อัน
เป็นคนที่แบบขาดเยื่อใยนะเนี่ย
ทำให้ผมเร็วนี่ครับผมมีเยื่อใยต่อพี่กัน
ไม่มีเยื่อใย ดีมาก
นี่เลยเอาไปเลยครับ
ต้องมีเยื่อใยต่อผมบ้างนะครับผมมันน่าสงสารที่สุด
ใช่ครับเป็นพี่น้องต้องมีเยื่อใยกันน่าสงสารยังไง
ใช่ผม น่าสงสาร เอาไป
ไหน
ดึงสวิง
เย้เอาไปทำอะไรฮะเอาไปคุมหัวเวลาแบบ
ใช่เวลาแบบ
เวลาจะไปปล้นธนาคารใช่ไหม
อาย เวลาแบบอายมุมเวออะไรเงี้ย
อ่า <laughs> อันนั้นต้องเป็นปี๊บแหละ
ถ่ายรูปมุมเวอ ปี๊บอะ ปี๊บไม่เป็นไรอย่างเงี้ยแหละคล้ายๆตีสติงดีไงแบบว่ามีหน้าบ๊อบแบมมีหน้าบ๊อบแบมเดี๋ยวตักน้ำแป๊บนึงนะครับอาจจะต้องใช้
ใช่ <laughs> มีแบบนิดหนึ่งฮะตักน้ำด้วยฮะฝนตกอย่างนี้น้ำเฟ้อแน่นอน
ใช่น้ำเฟอ
เดี๋ยวนะทีนี้เรา ต้องทำอะไรครับทำบ่อปลาแซลมอนใช่ไหม
ใช่ทำบ่อปลาแซลมอนเราแบบถอดแบบประมงมาเลยใช่ไหมที่เราคิดกันไว้
ใช่ฮะเอามาจากของจริงเลยนะ
แบบประมงขั้นสุดนะครับผม
นี่ฮะเราจะใช้ไม้แมนกรูฟนะฮะพี่กันรับไม้ไป
ประมงแบบ รู้จักแอกิชาวประมงหรือไม่ไหน
นี่ฮะหน้าบ้านครับผม รับไม้ไป
อะไรอะทำไมเขาต้องไปโยนหน้าบ้านมา จะปึบจะปึบ
ปึ๊บปึ๊บจะปึ๊บ เนี่ยเขาไม่เอาไงไปฮะฝนตกอย่างนี้คือช่วงเวลาที่ปลาจะชุกชุม
ใช่
ไม่ใช่ทางนี้
รู้ได้ไงเขาบอกฝนตกพายุแรงขนาดนี้ห้ามออกเรือ
นั่นแหละจะมีปลาในตำนานโผล่มาครับผมเวลาฝนตก
ปลาอะไรอะ
ปลากระโห้
ปลากระโฮ
วิตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอะ
นี่มอนม้าหมุนม้าหมุน
ไหนม้าหมุน
ม้าหมุนอีกแล้วฮะ วิไอตัวนี้ก็ยึกยักดูดิมันหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา
โหย มันสายยึกยัก ฮือฮะฮือฮะฮือฮะ
<laughs> มันเป็นอะไร
มันเป็นอะไรนะมันเป็นอะไรนะเอาใหม่สิมันเป็นอะไรนะ
เป็นจังซี่
มันเป็นจักสีมันเป็นจักสีทำไมมันเป็นจักสี
มันเป็นอะไร
จักสีมันต้องถอนถอนดิถอนถอนว้า
ต้องถอนให้หน่อยแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ว้าว้าว้า
เป็นไงฮะถอน
ถอนมันถอนมัน
อุ้ยมันว้ามา
ถอนไม่ได้ถอนมันถอน
ถอนดิครับถอนไป
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน
ต้องถอน โคตรแย่ฮะหมาวาร์ปเข้ามา
โอ้ยดูดาวดูดาว gaming
ดอนจริงเลยเจาะไปเลยครับผมมา
เจาะเลยฮะ
ทางเดินนะฮะ
ป่วงเปียงอะรู้เรื่อง
ปุ้งเปียงปุ้งเปียง
ลงไปเลย
ทำไมทำอย่างนี้
ลงไปเลย
ไม่ลงไม่ลง
ไป
มาช่วยผมเลยผมจะปูพื้นแล้ว
โอ้ยจมน้ำอะ
ทำไมจมฮะ
ผมว่ายน้ำไม่เป็นผมเสียใจ
ว่ายน้ำเป็นฮะชีวิตจริง เดี๋ยวจะพาไปทะเล
พาไปทะเลไปจมน้ำ
พาไปว่ายน้ำใส่ร่มชูชีพไม่จมหรอก
ใส่ร่มชูชีพ
<laughs>
ใช้ร่มชูชีพเหรอ
ร่มชูชีพเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อชูชีพ
เออ เอาวะเขาจะพาผมใส่ร่มชูชีพว่ายน้ำ
พาไปกระโด ดเหวแล้วก็ลงน้ำ
โคตรแย่แค่ลงน้ำก็ตัวสั่นเป็นเจ้าเข้า
โคตรแย่ ทำไมฮะหนาว
ใช่ผมกลัวน้ำเป็นโรคกลัวน้ำเป็นน้องหมาน้อย
จริงเปล่า เป็นหมาบ้าใช่ไหมหมาบ้าจะกลัวน้ำ
ทำไมต้องว่าผมขนาดนั้นดูดิ
เอาก็หมาบ้ากลัวน้ำ
ชอบว่าผมไงนิสัย
ไม่ได้ว่า
จิตใจ
ทำไมมองผมเป็นคนแบบ ใส่ร้ายคนอื่น มาครับผมว่าแค่นี้ก่อนละกันทีนี้ตรงนี้คือทางเดินนะฮะทางเดินที่ทางซ้ายทางขวาจะมีบ่อปลาซึ่งเป็นแค่ทางเดินใช่
ใช่ไหม เราจะไป Academy Fantasia บนทางเดินแห่งความฝันนี้
<laughs>
อาจไม่มีพรมแดงปูทางก็ไม่มีอ่ะเป็นสีขาว
โอ๊ย โอ๊ย
อุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกินโอ
ทำผม ไปสมัค้รป่ะฮะมาขนาดนี้แล้ว
บอก ตกรอบเขิน
ตกรอบ <laughs> อย่างน้อยก็ได้เข้าไปแบบให้เขาโหวต
ไม่โหวตไงว่าตกรอบ
กัน AF เบอร์07
ตกรอบตั้งแต่ยังไม่เข้าอ่ะ
ตกรอบมันไก่ยังไม่เข้า
ตกรอบแรกอะไรอย่างงี้ไปนอนก่อนดีกว่า
<laughs> ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า
ไปนอนกันเย้ไปนอนกัน
อุ้ยทำไมทำอย่างนี้ ลงไปเลย
อ้าวลงน้ำทำไมอะ
อยากลงอ่ะน้ำมันเย็นลองลงไปดูนี่ไงเย็นไหม
ไม่เอาไม่เย็นหนาว
หนาว นี่ฮะเราจะทำเป็นบ่อวงกลมฮะพี่กันทำตามผมนะครับเป็นฝั่งนู้นแทน
เอาเป็นบ่อวงกลมเหรอ
ใช่เป็นบ่อวงกลมครับผม
ใช้ไม้อันนี้เลยใช่ป่ะ
หรือว่าไม้อื่นดี
อันนี้แหละ
อันนี้เหรอจริงอ่ะสวยนะ
ใช่ง่ายดี
ง่ายดี
ไม่ที่จริงไม่ต้องไปหาไงแค่นั้นเอง
ง่ายดีใช่ไหมก็เลยใช้ไม้อันนี้เลย
หนึ่ง สอง สาม
วางตามผมครับแล้ว
สี่ ห้าแบบนี้
ใช่เก่งมาก
แล้วก็สองตรงนี้ถูกไหม
ผมกำลังงง
เอ้ย
ใช่ฮะอย่างนั้นแหละ สุดยอดมากมันต้องเบี้ยวนั่นแหละมันต้องมีคนทำเบี้ยวนั่นแหละเชื่อไหม
เปรี้ยวอะไรแล้วทะแยงหนึ่งหนึ่งแล้วก็อะไร
ไปยังหนึ่งหนึ่งแล้วก็แบบ จากตอนแรกเป็นแนวนอนใช่ป่ะจะเป็นแนวตั้งสอง
แล้วก็ต่อมาอีก
เป็นแนวตั้งสองแล้วก็แบบ ว่า
ทะแยงหนึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นแนวตั้งสอง
แล้วก็มาห้าอัน ห้าอันแบบแนวเดียวกันกับเมื่อกี้เลยปุ๊บ
เจอแดกแน่
เดินแหกไง โอ้ยไอ้เข้ ดูมันฮะ
แอร์กิแชนแนลถูกแดก
ถูกไอ้เข้งาบ
โดยจระเข้
ช่วยด้วยนะฮะจระเข้มาล้อมๆแบบ อยากกิน ไปออกไป
อยากกิน
ออกไป
น้องๆก็จะบอกว่าเหมือนหนูเหมือนจระเข้เลยค่ะ
อยากกิน
หนูอยากกิน
อะไรคนไม่ใช่ของกินไม่ใช่อาหาร
<laughs> นี่
ผมว่าหลายคนในนี้ชอบกินแซลมอน
ผมกินได้ไม่ค่อยเยอะหรอกครับผมกินไม่เป็นไงเพราะฉะนั้นแอกิเลี้ยงทีขอบคุณครับ
ไป ใครอยากเห็นพี่การกินวาซาบิบ้างเขาชอบกินชอบ
ผมกินไม่เป็นวาซาบิกินแล้วร้องไห้
กินไป วันนั้นก็ให้กินอยู่ก็เห็นแบบ เฮ้ยอร่อยจังเลย ไม่รู้ว่าอร่อยขนาดนี้มาก่อนตรงนี้ใส่เยอะ
เขาเห็นผมแล้วเขาก็ยังจะบอกให้ผมกินเยอะ
ๆออกจะอร่อยโอ้
ๆเขาชอบทำร้ายผม
ชอบโดนทำร้ายเป็นไงฮะมาดูของเขาหน่อยถูกต้องหรือเปล่า
เก่งวะล่ะ
แน่ ไม่ธรรมดา ไปฝึกมาจากไหน
ไม่ได้ฝึกเหรอครับมันมาจากสัญชาตญาณล้วน
มาจากสัญชาตญาณล้วนๆสุดยอดนะฮะ
ๆคุณจะช่วยผมใช่ไหมโอ้โหดูเขาเดินผ่านไปแบบไม่แยแส
ใช่ครับ ผมจะไปทำวงใหม่เพราะว่าเราจะทำสี่วง
ดีครับทำเลยครับผมผมจะรอให้คุณทำเสร็จอีกสองวง
วิผมหนาวอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้ฮะเราต้องทำคนละหนึ่งวงไอ้ยคนละสอง
เฮ้ยอะไร ได้ดิ
คนละสองวงไง
ผมทำช้านี่ไง
ก็มันมี
ก็แบบแอร์กี้พึบพับอะไรอย่างเงี้ยแบบผมยังไม่เสร็จเลยอันแรกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จะฝึกผับได้ไงโห
<laughs>
ไม่ได้ หวังห้าบล็อกเลยอะต่อมาเป็นห้าบล็อกฮะ
หวัง หนึ่งสอง
วางห่างห้าบล็อก
สามห้าบัก
ห้าบล็อกผมบล็อก
บักบัก เฮ้ยทำไมไม่ตรงกันน่ะ
ทำไมไม่ตรง
หนึ่งสองสามสี่ระหว่างกลางคือห้าเหรอ
ใช่ไม่บล็อกนะปึ๊บเออตรงนี้เป็น
ตรงยังแล้วตรงนี้ก็เริ่มใช่ไหมเป็นหก
ใช่ปะวะ ใช่ใช่ใช่ตรงช็อต
เจ็ด ทั้งหมดคือเจ็ดใช่ไหมถ้ารวม
ใช่ ทางเดินนะห้าช่องแต่ว่าตรงขอบก็ไม่นับนะถูกต้องอย่างนั้นแหละ อ่าเก่งจริงๆคนอะไรหน้าตาก็ดี
แน่นอน
ก็ยังเก่งอีก
เก่งอีก ธรรมดาเพื่อน
แล้วแบบมีผู้ชายคนอื่นเขาจะแบบเขาจะทำไงอะ
เขาก็จะเกลียดผม
เขาก็จะเป็นเกย์ไงมาชอบพี่กัน
ดีมากมา
<laughs>
ให้5 บาท
5 บาทนี่ซื้อโอริโอได้แค่ซองเดียวเองเดี๋ยวทำฟาร์มแซลมอนเสร็จก็กินแซลมอนของจริงกันดีกว่า
จริงเปล่า
จริง อยากกินบุฟเฟ่ต์แซลมอน
อยากกินตั้งแต่ part แล้วนะ
พาร์ทหาปุ่ม
ตั้งแต่ part หาปุ่มจนบัดนี้ก็ยังไม่ได้กิน
วันนี้ก็ยังไม่ได้กินเพราะว่าแบบ นานๆทีจะเจอกันอะนะ
เพราะ พอเราเจอกันปุ๊บก็แบบ
กินอย่างอื่นนะ
กินได้อย่างเดียว
<laughs> ใช่มันกินได้แบบที่คิดไว้เมนูแบบว่าประมาณ308ใช่แต่พอไปกินจริงก็แบบจานเดียวก็อิ่มแล้ว
ที่จริงก็อาจจะไม่อิ่มหรอกแต่ว่า
แต่ว่าแบบ
ต้องเกรงใจคนอื่นด้วยอะไรอย่างนี้เพราะว่าคนอื่นเขาจะแบบว่า
แบบ <laughs> คนอื่นเขากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินกัน
เฮ้ย เออแต่พวกเรามันอยู่เพื่อกินไง
ใช่ถ้าเกิดไม่กินแล้วจะอยู่มาทำไม
ใช่ต้องกินเยอะ
ใช่กินเยอะๆเลย
ๆเฮ้ยทำไมเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> ผมบอกแล้วมันเบี้ยวดูดิ มันดูในแมปดิ
อ๋อนี่เอ้ย
ผมทำผิดครึ่งวงอ่ะเดี๋ยวผมแก้แป๊บ
อุ้ยหนาวแล้วอุ้ย
หนาวต้องกลับไปแช่ออนเซ็นครับผม
ลงไปผมก็เจ็บอยู่ดี
<laughs> ทำไมหนาวไปแล้วเหรอ
หนาวไปแล้ว
มาแช่กันนะ
เกินไปกับใจที่มีช่วยผมด้วย
นี่ลงมาแล้วจะอบอุ่นต่อให้แบบบาดเจ็บก็ยังอบอุ่น
เฮ้ย
ลงไปเลย
โอ้ยมันยังหนาวอยู่
มันยังหนาวอยู่
โอ้ยมันขึ้นหนาว
นี่ลงบ่อข้างนอกลงบ่อข้างนอกบ่อข้างนอกก็แบบโอเค
โอ้ยไม่ขึ้นละร้อนละโอเคได้ละ
เป็นไงฮะอาการ
อ่าค่อยช่วยหน่อย
เป็นบ่อที่แบบหาได้แค่ที่นี่ที่เดียวตรงนี้เป็นทางเดินที่แบบว่า
ทำเลยผมใช้ไปหมดแล้ว
ทำไมใช้หมดแล้วอ่ะ
ผมแปรรูปออกหมดเลย
ผมมีให้ครึ่งหนึ่ง
โคตรดี ไม่เอาหรอก
ข้างหลัง ให้ไปแล้ว เวลาเขาให้ต้องรับ
ไม่เอา ไม่รับหรอก
ทำไมไม่รับอ่ะ วิ
เป็นคนดีไม่รับของ
ดีเกิน ไม่รับของจากผมเสียใจแล้วงี้แบบเวลามีคนให้อะไรก็แบบไม่รับใช่ไหม
รับหมดเลยยกเว้นจากแอร์
รับไม่รับเหรอไม่รับเหรอ
<laughs> มาเรียบร้อยแล้ว
มาฮะเราต้องมาทำที่คอกเขาเรียกว่าอะไรทำที่ขัด
ที่คอก
ที่คอก
เราก็ต้องทำเป็นรั้วอย่างเงี้ยเหรอหรือว่า
เราจะทำจากอะไรดีไม้เหมือนจระเข้ไหม
ไม้เนี่ยแหละมันต้องไม้เนี่ยแหละหรือจะทำจากอะไร
ไม้ ไม้แบบนั้นไหมแบบจระเข้
ไม้แบบไหนก็ได้อะนะ
ไม้แบบเนี้ยแบบว่า
ไม้แบบว่า
ไม้แบบว่าแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยอ๋อ
อย่างว่า
แบบรั้วเนี่ยแต่ว่า
แบบไหน ทำไมตีผมอ่ะ
ไม่ผมตีไม้แล้วพี่กันวิ่งมาปั่นหน้า
ไม่เชื่อหรอก
เรากลับบ้านนอนกันดีกว่าเพื่อเช้าที่สดใส
รอแล้วอยู่
ส่วนฉันก็เนียดไง
สู้นะ
ปวดแย่มาฮะเดี๋ยวเรามาใช้ไม้อะไรดีฮะพี่กันเรื่องไหนไม้โอ๊กไม้บิชไม้
ไม้ ไม
ไม้้เอา
ไม่เอาอะไรสักอย่างใช่
ไม่เอา <laughs> ไม่ได้
ไม้ขาวเหรอไม้ดำไม้อะไรก็ได้จริงๆ
ไม้อะไรก็ได้ไงหยิบมาไม้อะไรก็ได้เนี่ย
เราก็จะกั้นรั้วให้มันแบบว่าพือพับเลยไง
ให้มันยึกยักอ่ะ
ให้มันยึกไปเลยช่างมันอย่างนี้
เออสุดยอดครับผม
อย่าไปซีเรียสซีรีไง
อย่าไปซีเรื่องที่มันแบบไม่กลมใช่ไหม
ใช่ เอานี่ออกหน่อย
อันเนี้ยนะเออนี่ออกก็ได้ให้มันแบบแอบอยู่ใต้น้ำ
ใช่เดี๋ยวแอบอยู่ใต้น้ำตามแบบฉบับ
ตามแบบฉบับกันเนอร์ที่ซึม
ใช่ผู้สร้างโลก
สร้างโลกของพี่กัน
โบ๊ะบะ
โบบะ
โอเค ก็ทำเลยนะครับเราจะทำทั้งหมด4อันเลยบุ๊บับโคตรเยอะนะครับผม
ใช่ฮะอาจจะทำแบบ ให้แบบรวดเร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เสียเวลา
ใช่เดี๋ยวเราต้องรีบทำแล้ว โอเคเสร็จแล
เสร็จ้เรียบร้อยแล้วนะครับผม้นี่ก็คือปราสาทเมืองจีน
วเย โอ้โห ใช้เวลาการสร้างแบบ อยากจะหลับสัก3วันนะครับ
ใช่
นี่เลยเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะออกไปจับปลากันนะครับผมนี่เลยถอดแบบมาจากแบบราชวงศ์ฉิง
ครับผม ราชวงศ์ชิงชิง
ฉิงฉิงชอบตีชิงนะครับ
ชิง เดี๋ยว โอ้
ก็นี่เลยครับ
ความจีนมากฮะ
มีความจีนนะครับแล้วก็เป็นบ่อน้ำมีไม้อยู่ข้างล่าง
เป็นบ่อที่แบบลงไปเลยเอ้าทำไมไม่ลง
ใช่แล้วก็ลงมาได้แล้วก็แบบ
โอเค
ไม่จมด้วยนะครับ
ใช่ฮะลงไปเล่นกับปลาได้นะเอาไว้แบบเก็บไข่ป่ลาเงี้ยปลาจะฟักไข่
ใช ใช่
อย่าตีผม
ไม่ให้ขึ้นหรอก ไม่ให้ขึ้นหรอก
ไม่ให้ขึ้นเหรอ
ไม่ให้ขึ้นหรอก
<laughs> ซึ่ง
ไม่ให้ขึ้นหรอก
ขึ้นแล้วนี่ฮะเราก็มีทั้งหมด4บ่อแล้วก็ บ่อกลม
ใช่ สามารถเลือกเลี้ยงปลาได้ตามใจชอบนะครับ
ๆใช่แล้วครับ
นะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วบ่อหนึ่งของเราจะต้องเป็น
ปลาแซลมอ
บ่อ ปลาแซลมอนของโปรดแอร์กี้
น โอ้เขาตีจนแบบเกาะผม level up อ่ะ
นะดีป่ะล่ะ
เออมาอันนี้ให้ผมนี่ว่า
เป็นการช่วยเหลือเพื่อนทางอ้อม
อัพเวลเกาะให้ผม
ใช่
มาฮะเรา
สุดยอดมาก
มาหาปลาแซลมอนกันดีกว่าในค่ำคืนนี้
ใช่ จะเจอไหมเนี่ยค่ำคืนขนาดนี้ต้องกลับไปนอนอีกใช่ไหม
เอ๊ะ จับปลาตอนกลางคืนเลยฮะ
ไปกันแบบนี้เลยเคยจับปลาสองมือไหมครับมือตื้อเลยเพื่อน
ไป มาจับคนละตัวดีกว่าฮะ ไม่ตื่นเลยเหรอ ถ้าผมถือทอสอ่ะ
ใส่ทอสแป๊บ
ผมถือทอสแล้วไม่ช่วยเลยเนี่ย
เนี่ยผมถือทอสคือปลาก็ยังมืดอยู่
ผมก็ถือเหมือนกันเอ้ยผมเห็นปลาข้างหลัง
เฮ้ยจระเข้
ไหน ไม่เอาไม่เอาจระเข
นี่ไง้ จระเข้มันจะมากัดเราแล้ว
หาปลาแล้วฮะหาปลา นี่ฮะซ้าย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 หลังหลังหลัง
เราควรจะไป ซ้ายเหรอ
เออเออเออ
ซ้ายหลังหลังหลังซ้ายซ้ายหลังหลังหลังซ้าย
เดี๋ยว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 
นั่นอะไรอ่ะอีดอก
นี่ไงไง นี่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 ไปจับปลา
อะไร ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรปลาแซลมอน
ใช่เปล่า
ได้ไหม ได้ใช่ใช่ ได้มาแล้วตัวหนึ่ง
ทำไงอะ
คลิกขวาฮะถือแหแล้วคลิกขวาใส่ใช่แซลมอนปะ นี่ไงแซลมอนแซลมอน
ใช่ไหมอะคลิกขวา
เออ
เฮ้ยผมกดผิด
พี่การถือ glowstone อยู่อันนี้มานี่มานี่
ผมถือ glowstone เฉยเลยผมว่าแล้วทำไมมันสว่างสว่าง
สว่างมากเลยผมบล็อกปลาบล็อกปลาอยู่
มืดมากเลยต้องอยู่ใต้น้ำสว่างกว่า
ใช่ฮะใต้น้ำสว่างกว่า
ไหนปลาแซลมอนตัวนี้ได้แล้วผมได้แล้วหนึ่งตัว
ได้แล้วเหรอมา ไป เราได้ปลาแล้วไปกันดีกว่าฮะ
มาได้ปลามาคนละตัวแล้วก็ปล่อยแค่ 2ตัวพอแนว
ใช่ฮะ ไปดีกว่าฮะได้ปลาแล้ว
ๆเราจะอยู่กับแซลมอนตรงนี้
<laughs> เรามารับแล้ว
ไปเลยไป้เลย
มาแล วขึ้นมาเดี๋ยวไอ้เคมากิน
ไม่ขึ้นหรอกยิง
โอ้ดูท่าเรือของเราฮะอนาคตจะเป็นท่าเรือที่ยิ่งใหญ่
ยิงด้วย ใช่อันนี้เป็นแบบท่าเรือแบบย่อมๆนะครับ
มาฮะเอาบ่อไหนที่เป็นแซลมอนดี
แซลมอนเอาบ่อใน
บ่อในนี่แหละ
จะได้กินง่ายๆใช่
จะได้กินง่ายๆจะได้แบบ เจ๊กินเลยเอ้า
ปล่อย
แหผมหาย
ชื่ออะไรดีชื่อ ปลา
แหผมหาย ไม่
ปลาพอง
ปลา
ปลาพอง
ปลาพองพี่กันแหหายอ่ะพอคลิกขวาแล้วแหมันตกพื้นนั่นแหละ
อ้าวทำไมแหหายแล้ว
แหหายอ่ะ
ทำไงดีอดจับ
อดจับเลย
เสียใจจังเลยผม
ไม่ได้ฮะเดี๋ยวกลับไปเอาที่บ้านแป๊บ
ไหนมีอีกเหรอ
นี่ไงนี่ปลาแซลมอน ปึ๊บพับ
เอาเลยจับ
ขอเอามานี่ปึ๊บพับปึ๊บพับจับไม่ได้โอเคได้แล้วได้แล้วอ๋อได้แล้วมันจมน้ำลงไปข้างล่างฮะก็ว่าแล้วแหหายไปไหน เออ
เร็วเอามาเป็นเพื่อนไอ้พอง
มาฮะ
เร็ว พองอยากมีเพื่อนแล้ว
นี่ฮะพี่การตรงนี้มีแซลมอนอีกตัวหนึ่งแอบอยู่นี่มุมนี้เออนี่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 เอ้ยเดี๋ยวผมหนาว
จริงเปล่า จับเลยดีกว่า เจ็บปึ๊บ
ผมขอกลับไปออนเซ็นแป๊บ
เจ็บปึ๊บ
หนาวมาก
เฮ้ยรอผมด้วยด
ผมอยู่ออินเซ็นแล้ว
ผมจับไม่เอ้ยจับได้แล้วเย
ถ้าผมปล่อยปลาไว้ในออ้นเซ็นน่ะมันจะกลายเป็นสปาปลาไหม
ได้นะอย่าปล่อยมัน
<laughs>
ไปซับเอ้ยไปอาบอบนวดบ้างเย่มาแล้ว
ใช่มาอาบอบนวดเดี๋ยวว่างๆจะหาปลามาแบบเป็นสปาปลาในนี้ดีกว่าฮะ
เขายังชั่ว
อ่า โอเคฮะแล้วกลับไปที่บ่อปลาแซลมอน แล้วก็
ไปวางปลาไว้เลยเย
วางปลาปึ๊บปึ๊บปลานี้ชื่อปลา
้
แม่ม
ปลาอะไร ปลาแม่มกับปลาพ่อ
แม่ม เฮ้ยปลาแม่มรูปหัวใจเหรอสองดวงเองอ่ะจะตายไหมเนี่ยนี่ได้แล้วผมได้แล้ว
โอเควายมา ผมจับได้แล้วเหมือนกันไป
มา
พาไปด้วยเคมาแล้ว
ไอ้เค มันเชื่องช้าอย่าไปกลัวมัน
มันเชื่องช้าบนน้ำเว้ยเวลามันอยู่บนบกนี่แบบ
อยู่บนบกมันจะปับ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 อย่างกับ
อย่างกับ The Flash
กิ้งก่า
ใช่ มันคือ The Flash แบบ
กิ้งก่าทะเลทรายเดี๋ยว หมอน
หมอนเหรอ
<laughs> เออมีหมอนหมอน นี่มีหมอนหมอนกระโดดได้ด้วยเฮ้ยมันจะกระโดดขึ้นมาไหมเนี่ย
หมอนข้าง นี่แล้วก็น้องข้าง
น้องข้างใช่ไหมเฮ้ยปลาแม่มกระโดดขึ้นมาพี่กัน เราต้องทำบ่อให้สูงขึ้นกว่านี้แม่มลงไป
แม่ไม่เอาเดี๋ยวตาย
แม่ม
เดี๋ยวแม่มตายอ้าวแม่มตาย
เออ <laughs> แม่มตายเราต้องขยายรั้วให้สูงกว่านี้แล้วแหละ
ค่อยขยายแล้วกันอย่างเงี้ยแหละปลาแซลมอนมันโซนไง
เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเกรดบ่อใหม่ เออมันซน
ชอบแบบโดดเดิด
กระโดดออกมาได้
เดี๋ยวเราต้องไปหาปลาแม่มมาใหม่นะครับ
มาฮะไปหาปลาแม่ม
ปลาแม่มตาย
ปลาแม่มโดดออกมาตายนะฮะ
โคตรแย่
มาเรืออยู่นี่ฮะผมว่าตรงนี้มีตัวหนึ่งนี่ไอ้ใต้น้ำลงไปจับมัน
ไหน
ผมไป
ใครอยู่ใต้น้ำ
ผมเจอแล้วอีกตัวหนึ่ง
หายไปแล้ว
เจอแล้วปึ๊บปึ๊บ
มันหายไปแล้วผมมองไม่เห็น
มันอยู่ใต้น้ำฮะ
ไม่มีหายไปแล้วโอ้ยมันเกยตื้น
เกิด
มันเกยอยู่บนบัว
บนบัวจับเร็ว
ต้องดำน้ำลงไปเอาอีกนี่ไงได้มาแล้ว
โอเค ไปฮะ แมนจับไปปล่อยปลาฮะเอ้ยแวะทักทายหน่อยไหม
ไปเลย ระวังเคกัด
แมวอุ้ยโดนกัด
งับ
งับทีหนึ่ง
กัดอะไรอ่ะกัดน้ำอ่ะ
กัดผมเนี่ยแหละ
เจ็บปะล่ะ
ไม่เจ็บนี่ปล่อยอุ้ยอย่าตีผมเดี๋ยวผมเป็นแซลมอน ลงไปเลยไปเป็นอาหารแซลมอน
ไม่เดี๋ยวแซลมอนกัดผม
แซลมอนคงแบบ กลายเป็นปลาไร้คุณภาพทันทีถ้าเกิดพี่การตกลงไป
ดูดิ
แบบ
ทำไมอ่ะ
กินคนไม่ได้กินแล้วมันตาย
จะด่าผมมาเด้ผมรู้
<laughs> ชื่ออะไรเนี่ย
ปลาจุนชื่อผมเย
ปลาจุน
้
นี่ปลา ทูน่า ปลาทูน่า
ปลาธนู
ปลาทานูปลาทูน่านี่ฝนหยุดตกแล้ว
เย่เสร็จแล้วเดี๋ยว part หน้าเราค่อยมาทำซาชิมิ
ใช่ฮะจะมาทำซาชิมิกินกันใน part ต่อไป
ใช่ เสร็จแล้วโอเค
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วสำหรับฟาร์มปลาของพวกเรานะครับผมก็มีปลาแซลมอนแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยจับปลาอย่างอื่นมาอยู่ในบ่อบ้างนะครับอยากกระโดดออก
ใช่ฮะ ใช่ ฮะยังมีปลา อยากได้ปลาอะไรเงี้ยบอกมาได้เลยนะเดี๋ยวจะจับให้
โซนกันจริงๆใช่อยากได้ปลาอะไรนะฮะปลาทูปลา
ปลาทูปลาโคตรปลาบาส
ปลานู่นปลานี่ปลานั่นนะครับเอามาอยู่ในบ่อเราได้หมดเลยนะฮะ
ใช่ครับผมก็ไม่เอาจระเข้นะจระเข้มีแล้วนะฮะ
จระเข้มีแล้วแล้วเจอกันใหม่ใน
ใช่
part หน้านะครับสำหรับ
ใช
part นี้ลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
่ กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา นะครับทั้งสองคนเลยแล้วก็อย่าลืมดูเกมอื่นๆด้วยนะอย่างเช่นเกม Love ใช่ไหมมีทั้งช่องผมและช่องไอกิถูกปะ
ใช่แล้วครับแล้วก็เกมนักบินอวกาศแอสโตเนีย
ใช่วันนี้ก็ไลฟ์ไม่ใช่วันนี้สิ
ใช่ครับ จริงๆก็คืออัดวันนี้ไงก็ไลฟ์ต่อ
ใช่เดี๋ยวจะไลฟ์ต่อโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
ตีตลอด
เย้